2 2 2 9 0 1 2
เดี๋ยวมืดค่ำไปถึงโน้นมึงไม่กลัวเหรอ
2
อ่ะปุ๊กปุ๊กเลยหมดแล้วลูก
เนี่ยจุ๋มอะไรเนี่ย เนี่ย
อืมเดี๋ยว
1 5 3
บอแล้วบอแล้ว
อ่าเลียปากให้เกลี้ยง
150,000
จะมาพาไปล้างปากด้วย
เช็ดแล้วกันกระดาษทิชชู่อะ ต้องไปล้างเลยเหรอ
หมดแล้วบอแล้วบอแล้วหมดแล้ว กินอย่างกับคนคนกินอะไรได้ก็ต้องกินไอ้นี่ให้ได้แม่ กินสารพัด
เอ๊ะ
โอ๊กโอ้ย
กูปวดหัวเว้ย
โอ๊ก